นะคล้ายๆกับเหรียญบาทนี่แหละ จุ้มเดี๋ยวเราจะกินอันนี้กันนะอร่อยสุดๆเลยว้ายอย่าเพิ่งจับนะลูกมันจะร้อน วันนี้อยู่กับน้องตาอีกทีนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรข้าว ทำข้าวทอดไข่นะ ข้าวทอดไข่เหมือนข้าวคล้ายๆข้าวจี่นะครับอย่างแรกเลยนี่เรามีข้าวเหนียวเหลืออยู่แล้วก็เลยจะเอา ข้าวเหนียวเนี่ยมาทำเป็นข้าวทอดกันนะคะ นี่ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆน้ำตาหยิบข้าวเหนียวให้พ่อหน่อยเร็ว อันนั้นก้อนกลมๆช่วยกันปั้นปั้นอย่างนี้นะเป็นกลมๆเป็นแบนๆนะครับอย่างนี้นะคล้ายๆกับเหรียญบาทนี่แหละแต่ว่าอันใหญ่ๆ เนาะไม่มีรู น้องตาจะไม่กินสิลูกพ่อยังไม่ทันทำเลย พ่อจะตีไข่ ตอกไข่แล้วตึ้ง น้องตาตีไข่ให้พ่อหน่อยเร็วตีไข่ เก่งมากค่ะ นี่เลย ตีไข่เหมือนทำไข่เจียวนะครับแล้วเราก็จะใส่ เราตีไข่ไว้ก่อน ก็จะจุ่มนะ1 2 3จุ่ม จุ่มนะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับพลิกไปพลิกมาเนาะแต่อย่าจุ่มนานนะ โอเค เรียบร้อยแล้วน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับน้ำมันอย่าใช้ไฟแรงเนาะใช้ไฟกลางๆนะครับกลางๆค่อนข้างอ่อน ลงมาทอด นี่ เอาไข่มาจุ่มๆอีกหน่อยนึงนะครับ รอบหนึ่ง จุ่มได้แล้วจุ่มข้างนึง หมดเลย ไข่ดาดของน้องตานะคะ ข้าวไข่ดาดน้องตาดูซิเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวเราจะกินอันนี้กันนะอร่อยสุดๆเลยว้ายอย่าเพิ่งจับนะลูกมันจะร้อน โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเมนูของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เก่งมากเลย เป่าก่อน อ่ะ